ข้อ แปด ครับ ข้อ แปด ให้สารประกอบมานะครับ ในสารประกอบเนี่ยมันมีธาตุสมมุติ A เป็นองค์ประกอบครับ แล้วข้อมูลที่ให้มาก็ให้มานะครับว่าสัดส่วนของออกซิเจนเนี่ยครับมีอยู่ร้อยละ ห้าสิบ โดยมวลของสารประกอบ สิ่งที่ถามครับก็คือถามว่าธาตุ A มีมวลต่อโมลกี่กรัมต่อโมล K ครับ ไอ้คำถามเนี่ยครับเป็นการถามเขาว่า มวลอะตอมของ A มีค่าเท่าไหร่นะครับ เขียนมาถามหามวลอะตอม A ครับ ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยให้มานะครับว่าออกซิเจนเนี่ยครับออกซิเจนเนี่ยมันมีนะครับอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ ต่อร้อยครับ ห้าสิบ ต่อร้อยตรงนี้หมายถึงว่ามีมวลนะครับมวลของ ออกซิเจนเนี่ยเทียบกับมวลรวมครับหรือว่ามวลของสารประกอบเนี่ย สัดส่วนนะครับเป็น ห้าสิบ ต่อร้อยครับโอเคไหมอันนี้ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะ ทีนี้ไอ้สัดส่วนเนี่ยครับมวลของออกซิเจน ต่อมวลของสารประกอบเนี่ยมันสามารถนะครับเอาไปจับเท่ากันครับกับสัดส่วนของ มวลอะตอมครับ ของออกซิเจน คูณกับ จำนวนอะตอมครับภายในสูตรนะ หารครับด้วย มวลโมเลกุลของสารครับ โอเคไหมสัดส่วนตรงนี้สามารถจับเท่ากันได้นะครับสัดส่วนร้อยละโดยมวลนะครับสามารถจับเท่ากันครับกับมวลอะตอมของออกซิเจนคูณกับจำนวนอะตอมครับก็คือคูณจำนวนเลขห้อยนะหารด้วยมวลโมเลกุลครับเราสามารถแทนค่าครับไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมวลอะตอมของออกซิเจนครับเท่ากับสิบหกใช่ไหม แล้วมีเลขห้อยครับก็คือห้านะครับแสดงว่ามีอะตอมในสูตรเนี่ยทั้งหมดห้าตัวนะ หารด้วยมวลโมเลกุลครับมวลโมเลกุลก็มารวมกันเลยครับไฮโดรเจนเนี่ยครับมวลอะตอมมันคือหนึ่งใช่ไหมมีทั้งหมดสิบตัวครับก็คูณสิบนะ อันนี้ส่วนของไฮโดรเจนครับรวมกับส่วนของ A ครับ A เนี่ยครับเรากำหนดครับว่ามวลอะตอมเนี่ยเท่ากับ A เล็กนะครับอันนี้ติดไว้ก่อนนะ ทีนี้ A มีกี่ตัวครับห้อยสองก็คูณสองไปครับ แล้วก็รวมครับกับของออกซิเจนด้วยนะครับออกซิเจนมันก็อยู่ในสูตรใช่ไหมก็เป็นสิบหกคูณห้าครับ K นะครับอันนี้คือส่วนของมวลโมเลกุลนะครับด้านล่างเป็นมวลโมเลกุลนะด้านบนเนี่ยครับคือมวลอะตอมของออกซิเจนคูณกับจำนวนอะตอมออกซิเจนครับมันสามารถเทียบนะครับกับสัดส่วนของมวลออกซิเจนต่อมวลของสารประกอบได้ข้อนี้เป็นการเช็คความเข้าใจนะครับว่าเราสามารถเทียบเนี่ยสัดส่วนตัวนี้กับตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าเข้าใจครับว่ามันเทียบกันได้เนี่ยก็สามารถแก้สมการครับแล้วหาตัวแปร A เล็กตรงนี้ออกมาได้ครับโอเคนะลองคิดดูนะครับห้าสิบส่วนร้อยนะครับไอสัดส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหม ก็แทนเศษหนึ่งส่วนสองไปนะ ก็จะได้เป็น สิบหกคูณห้าครับ ตรงนี้จะได้เท่ากับ แปดสิบ นะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่างนะ ในส่วนของมวลโมเลกุลครับ อันนี้ สิบ ลงกับ แปดสิบ ตรงนี้เป็น เก้าสิบ ครับ ก็เป็น เก้าสิบ บวกกับอันนี้ สอง เอ ครับ โอเคครับ ก็จะได้ A นะครับ คิดเลขออกมาเนี่ยได้ A เท่ากับ สามสิบห้า ครับ ตอบข้อ หนึ่ง นะ โอเคนะครับ คิดเลขก็ไม่มีอะไรมากมายครับ หลักๆก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาเทียบสัดส่วนเนี่ยสามารถเทียบสัดส่วนนะครับ สัดส่วนมวลของออกซิเจนต่อมวลของสารประกอบนะครับ เอาไปเทียบนะครับ กับสัดส่วนมวลอะตอมรวมของมันครับ ต่อมวลโมเลกุลแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะ ก็ตอบข้อ หนึ่ง ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ สอง ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ไอ ดี MegaChem หนึ่งสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ